สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกับกล้องส่องพระกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์กันต่อนะครับ ผม เป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับได้เกษียณมาหลายปีแล้ว แล้วก็มีพระ ที่จะให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบแล้วก็นักอนุรักษ์พระหรือ ชอบสะสมพระนะครับเดี๋ยวมาดูพระที่ผมได้สะสมไว้ตั้งแต่อายุ 17 นะครับตั้งแต่ เป็นหนุ่มรุ่นมาแล้ว ก็ได้พระจาก มรดกตกทอดจากปู่พ่อนะครับ ของตาบ้าง นะครับแล้วก็มาเป็นข้าราชการครูก็ได้สะสมจาก ชาวบ้านครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันว่า วันนี้ จะได้ชมพระอะไรกันนะครับ คลิปนี้ก็ให้ชมพระที่ เป็นของจังหวัดสุโขทัยเป็นเนื้อดินทั้งหมดนะครับ อันนี้ เรียกว่า พระกรุทับผึ้ง อำเภอศรีมะโรงจังหวัดสุโขทัย นะครับ เมื่อปี 2473 นะครับ สร้างเมื่อปี 2473เดี๋ยวมาชมกัน นะครับก็ที่ผมมีนี่ก็มีอยู่ 1 พิมพ์ 2 พิมพ์ 3 4 5 6 พิมพ์นะครับ ก็มีมากกว่านี้นะครับ ผมได้มาแค่นี้ อันนี้จะเป็นพิมพ์ ชินสีนะครับ เนี่ยพศนะครับพศ 247 2473นะครับเนี่ยพศ 2473ชัดเลย ดูข้างบนก่อนครับชินสี เนี่ยอันนี้ก็ อันนี้อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ แล้วก็นี่อันนี้ก็ชินสีเหมือนกันก็ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับไม่เหมือนกันนะดูนะฮะ และอันนี้เป็นพิมพ์ ชินราชนะครับสององค์เนี่ย พระชินราช และนี้ก็ชินสี นี่จะเป็นห้าเหลี่ยมนะครับ เป็นห้าเหลี่ยม นี่จะเป็นพระ ประธานพร แต่ไม่เหมือนกันนะฮะเนี่ยเดี๋ยว นี่อีก นี่เป็นแบบ พิมพ์เขย่ง อันนี้จะยืนตรงนะฮะ ถ้าเราไม่สังเกตเนี่ย เราคิดว่ามันทำเหมือนกันไม่เหมือนกันนก ซุ้มนี่ก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมอันนี้สองเส้นคู่อันนี้จะเป็น แบบ กนกนะ เดี๋ยวมาชม นะครับทีนี้ ด้านหลัง เขาจะเป็นยัน ใบโพ ตัวอักขระ ตัวขอมจะชัดเจน แต่บางองค์ก็ไม่ได้ปั๊มบางองค์ก็ปั๊มสองอันก็มี นะครับ อันนี้ เนี่ยครับ เขาจะเป็นยันใบโพ ถ้าเป็นยันใบโพเนี่ยก็จะแพงกว่าที่ ไม่มีใบโพนะครับเนี่ย แต่ส่วนมากที่ผมมีนี่จะ มีใบโพ แทบทุกองค์เลยนะครับ นะฮะเนี่ยครับ เนี่ยพระกุไม่ว่า ถ้าเป็น จะเป็น100 ปีขึ้นไปเนี่ยครับตัวเนี้ยไข ตัวเนี้ยครับ จะสำคัญมากเลย พอเนื้อระเบิดเนี่ยไขเนี่ยเขาจะอยู่ข้างด้านในที่ทำให้เนื้อระเบิดออกมาเนี่ยเพราะไขตัวนี้แหละครับ เขาจะดันให้ผิว พระระเบิดออกมานะครับนี่เป็นพระกรุ ถ้าพระไม่ใช่พระกรุเป็นร้อยๆปีเนี่ย เขาจะกระเทาะไปเฉย หลุดไปเฉยๆเขาจะไม่มีไอ้ไข่ขาวนะครับเนี่ยอันนี้จำไว้อีกอย่างหนึ่ง ไม่มีใครสนใจตรงนี้หรือ บอกท่าน แบบที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ดูพระกรุนะครับอันนี้ ก็80 กว่าปี90 ปีละ ก็ตั้งแต่2473นะครับ ดูเนื้อนะฮะ ยังไม่ถึง100 ปีนะเนี่ยดูเนื้อครับ เห็นไหมเขาก็จะไปทางเดียวกันกับ พระ เป็น100 ปีเหมือนกันนะครับ เนื้อเขาจะแกร่ง นะฮะเนี่ย ถ้าพระทำใหม่ เนื้อแบบเนี้ยเขาทำไม่ได้หรอก เขาจะ หนึกนุ่มแต่แกร่งนะครับแห้ง นะฮะ ถ้าแห้งแง่แง่อะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่นะครับถ้าพระเก่าเนี่ยเขาจะ แห้งแห้งแบบหนึกนุ่มนะครับ แล้วเวลาขัดอะไรต่ออะไรเนี่ยก็จะขึ้นเงาขึ้นมันนะฮะ แต่ทีนี้ไปเห็นพระที่เขา ลงสีลง อะไรไว้เนี่ยที่มันนะอันนั้นก็ไม่ใช่นะอันนั้นเป็นพระใหม่นะ ต้องดูให้เป็นด้วย แล้วส่วนมากเนี่ยจะคมนะครับเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยพวก กนกลายเส้นอะไรพวกต่ออะไรเนี่ยเขาจะคมนะครับ พระแท้เนี่ยตัวอักขระขอมอะไรต่ออะไรเนี่ย นะครับ พวกเนี้ย เขาจะคมมาก นะครับ เนื้อก็จะขรุขระเป็น หนังคางคกนะครับ ผิวคนแก่เนี่ยอย่างผมเนี่ยตกกะเลยเห็นไหมเนี่ย ถ้าพระเก่าก็คือคาบปลาอะไรพวกนั้นเองนะครับ นะพวกคาบปลาเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เนี่ย พระเก่า ดูทางด้านล่างมาอันนี้ห้าเหลี่ยม นะครับ เนี่ย ดูนะฮะ เนี่ยพระกุแท้ เนื้อ มันจะดูง่ายนะครับดูง่ายมากๆ เนี่ยครับ แต่เขาจะคมชัด พวกลายพวกอะไรเนี่ยเขาจะไม่เบลอนะฮะ เส้น ตาราง พวกเนี้ย เขาจะคมชัดเด่น เขาแกะเบอร์อะไรงั้นนะเขาไม่ทำหรอกเขาเอาทิ้งเลยคนสมัยก่อนเนี่ยเห็นไหมเป็นเส้นได้เลย นะครับ ก็ หาความรู้กันนะครับ ทีนี้ใครมีความรู้อะไรก็แนะนำกันนะครับถ้าผมบางครั้งผมบรรยายไปผิด พูดผิดก็ขออภัยด้วยแล้วก็คอมเมนต์มานะครับ ก็เราก็จะได้ เอาพระ ที่เป็นพระกุแท้ๆเนี่ยมาให้ดูกันนะครับ เพราะพระนี่ผมไม่ได้เก็บมาเมื่อ4 ปี 5 ปี 10 ปีไม่ใช่นะครับตอนนี้เราเก็บมาไม่ต่ำกว่า 20 ถึง 50 กว่าปีนะครับ ตอนนี้พระอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วนะมันไม่มีแล้วไม่รู้ว่าไปไหนหมด นะครับ นี่ก็ ผมชื่นชอบมาตั้งแต่เด็ก แล้วตอนนี้อายุก็70แล้วแล้วก็มีพระมากก็เอามาแบ่งปันให้กับผู้ที่อยากจะได้กันนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ